สวัสดีครับ ผมพิเชษฐหนึ่งหกแปด พารวยนะครับ ชอบก็กดไลค์ ใช่ก็กดแชร์นะครับ แต่ถ้าคุณแคร์นะครับ อย่าลืมกดติดตามผมด้วยนะครับ หรือว่ากด ซับสไครบ์ และกระดิ่ง ท่านจะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆของผมนะครับ ครับ ก็ต้องขอกราบสวัสดีคุณลุงคุณป้า ทุกๆท่านเลยนะครับ แล้วก็ขอกราบสวัสดีทุกท่านที่ติดตามมาใหม่ด้วยนะครับ ครับ สูตรก็มีถูกมีผิดนะครับ ความเชื่อมั่นไม่ได้มาง่ายๆครับ คำเตือนสูตรหวยเป็นเพียงแค่การคำนวณจากสถิติย้อนหลัง แล้วคัดสูตรที่เดินดีที่สุด มาเป็นแนวทางเท่านั้น สูตรมีถูกมีผิด การลงทุนย่อมมีความเสี่ยงนะครับ ครับ หนึ่งหกแปด พารวย ทางช่องจะทำข้อมูลเพื่อนำไปใช้ในการเสี่ยงโชค และสนับสนุนสลากกินแบ่งรัฐบาลของไทยเท่านั้นนะครับ ไม่สนับสนุนสิ่งผิดกฎหมายใดๆทั้งสิ้นนะครับ ครับ การลงทุนย่อมมีความเสี่ยงนะครับ โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมของท่านด้วยนะครับ ครับ สำหรับท่านใดที่ยังไม่ได้กดติดตามนะครับ หรือว่า กดไลค์กดแชร์ผมนะครับ ให้ท่านเข้า Google นะครับ แล้วพิมพ์คำว่า หนึ่งหกแปด พารวยนะครับ หรือว่าท่าน เซิร์ชพิมพ์หาไม่เป็นครับ ให้ลูกหลานของท่านนะครับ พิมพ์หา ใน Google ได้เลยนะครับ คำว่า หนึ่งหกแปด พารวย ครับ ท่านก็จะเจอช่องเว็บไซต์ผมนะครับ นี่ครับ เป็นช่องแรกเลยครับ ให้ท่านคลิกเข้าไปเลยนะครับ อ่า นี่ครับ ท่านก็จะเจอผมนะครับ ใส่เสื้อสีฟ้า นั่งบนรถเข็นนะครับ หนึ่งหกแปด พารวยนะครับ ผู้ติดตาม หนึ่งหมื่นแปดพันหกร้อย คนครับ สำหรับท่านใดที่ชอบในหลักการและ ในศาสตร์ในการคิดของผมนะครับ อย่าลืมครับ กดติดตามตรงนี้ครับ ท่านจะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆนะครับ แล้วก็กดกระดิ่งตรงนี้ครับ เวลาผมลงคลิปใหม่ๆ มันจะแจ้งเตือนท่านนะครับ ครับ อย่าลืมนะครับ กดไลค์ กดแชร์ เพื่อเป็นกำลังใจให้กับผมนะครับ กดแชร์เพื่อแบ่งปัน หรือว่าแบ่งบุญกุศลให้กับท่านอื่น ได้มีแนวทางดีๆนะครับ เพราะว่าสูตรผม ไม่ได้คิดเงินคิดทองใดๆทั้งสิ้น นะครับ แล้วก็ไม่มีจุดประสงค์จะทำให้ท่านเสียเงินเสียทองนะครับ เป็นสายฟรีนะครับ สำหรับท่านใดที่ ยังไม่ได้กดติดตาม ฝากกดติดตามด้วยนะครับ แล้วก็ฝากแชร์ให้กับท่านอื่นด้วยนะครับ ครับ หลักการครับงวดนี้ครับ ผมก็ ก่อนอื่นนะครับ ก่อนอื่นเราก็มาดูครับว่าที่มาที่ไปนะครับ ที่ผมทำนะครับ ก็เป็นสูตรปักหลักสิบนะครับ หลักสิบที่ผมให้มานี่ก็คำนวณจากสูตรดับ สิบห้า สูตรนะครับ เอามาคัดสูตรเด่นนะครับ เป็นสายปักหลักสิบล่างครับ ลองมาพิสูจน์ครับว่างวดนี้จะเดินดีหรือไม่ครับ อ่า แล้วก็มาเป็นหลักหน่วยครับ ปักหลักหน่วยล่างครับ ที่ผมให้ไปเด่น สามเก้า นะครับ ลอง หนึ่ง สอง สี่ หก ครับ อ่า แล้วทีนี้เรามามัดกันครับ มัดกันก็จะเป็นแบบนี้ครับ อ่า แป๊บหนึ่งครับ อ่า มาจับคู่เรียบร้อยแล้วครับ อ่า ก็จะได้ประมาณนี้ครับ สองตัวล่างครับ อ่า แล้วทีนี้เราจะดึงเลขเด่นขึ้นมาครับ เราต้องใช้สูตรแต้มรวมด้วยนะครับ อ่า เดี๋ยวขอไปเอาแต้มรวมขึ้นมาก่อนนะครับ แป๊บหนึ่งครับ แต้มรวมนะครับ เด่นผมก็คือ แปดศูนย์เก้า ครับ รอง ห้าเจ็ด ครับ กันนะครับ หนึ่ง สอง สาม สี่ หก ครับ อ่า ทีนี้ประมวลผลเสร็จเรียบร้อยครับ ได้ประมาณนี้ครับ อ่า ผมจะเอาภาพแบบนี้ขึ้นมาขอบล่างนะครับ อ่า นี่ครับ ถ้าท่านเห็นนะครับ ถ้าท่านเห็นต้องขออภัยด้วยนะครับ อ่า นี่ครับ สายปักนะครับ อ่า หลักสิบ ผมไปอยู่ออกท้ายสุดเลยนะครับ เลขสามนะครับ อ่า ผิดสองสูตรนะครับ แต่หลักหน่วยครับ ผิดแค่สูตรเดียวครับ สามหก ครับ แต่แต้มรวมครับ แต้มรวมเด่นเลยนะครับ สามหก เป็นเก้าแต้มนะครับ อ่า จากการวิเคราะห์นะครับ แล้วก็เจ็ดสี่ครับ เจ็ด อ่า อยู่ใน อ่า สายปักหลักสิบก็อยู่ในชุดรองนะครับ แล้วหลักหน่วยครับ สี่ครับ ก็อยู่ในชุดรองครับ ถามว่าเจ็ดสี่สวยไหม ก็สวยนะครับ แต่แต้มรวมครับ แต้มรวมไปอยู่ อ่า ด้วยกันครับ แต้มหนึ่งครับ นี่ครับ สูตรนะครับ มันจะไม่ balance ทุกสูตรนะครับ จะไม่เป๊ะทุกสูตรนะครับ มันต้องมีรองบ้าง เด่นบ้างนะครับ แต่ถ้าเด่นหมดเลยครับ เป็นไปได้ยากครับ ที่จะออกครับ เพราะว่าสูตรมันต้องมีผิดมีถูกครับ แต่สำหรับท่านใดที่เชื่อมั่นในตัวผมครับ หลักการนี้ผมไม่ได้เอามาแค่นี้นะครับ จริงๆแล้วผมบีบรัดกว่าจะเหลือแค่สองตัว ให้ท่านเห็นนะครับ สีแดงกับสีฟ้านะครับ ผมใช้หลักการเยอะมากครับ ผมใช้สูตรดับนะครับ คัดทีละจุดทีละจุดนะครับ ห้าร้อยสูตรนะครับ เอามาคัดกรองให้ท่านนะครับ ส่วนสีดำนะครับ มีติดดับจุดเยอะครับ แล้วก็ มีตำหนิเยอะนะครับ มีตำหนิเยอะ สีฟ้าก็มีตำหนิเยอะเป็นบางสูตรนะครับ แต่ อ่า สายปักได้กำลังวันได้ครับ อ่า แล้วก็แต้มรวมได้ครับ เราก็ดึงขึ้นมาครับ อ่า อย่างเช่น เก้าศูนย์ เนี่ย ติด สิบเจ็ด จุด เอ่อ สิบ สิบสอง จุดนะครับ แต่กำลังวันมันเป็นไปได้ครับ อ่า เราก็เลยติดขึ้นมาครับ ประมาณนี้ครับ อ่า อย่างเช่น เจ็ดศูนย์ ผมเนี่ย หลักสิบผมมีนะ แต่ศูนย์หลักหน่วยผมไม่มี แต่ อ่า ในชุดดับผมเนี่ย มันสะอาดครับ มันตำหนิน้อยครับ เจ็ดศูนย์ ครับ อ่า มันเป็นไปได้ที่จะมาได้ครับ อ่า แล้วก็ใส่ อ่า แต้มรวมก็เจ็ด อ่า มันก็อยู่ อ่า ขี้เหร่มากครับ ก็อยู่ท้ายสุดครับ แต่ถามว่าเราจะทิ้งไหม อ่า เพื่อความปลอดภัยครับ เราจะไม่ทิ้งครับ อ่า ถึงสายปักเราไม่ได้ แต้มรวมเราไม่ได้ แต่โดยรวมครับสูตรที่ผมคัดนะครับ อ่า ใช้สูตรดับมาคัดสูตรเด่นนะครับ อ่า ใช้ห้าร้อยสูตรนะครับ โดยรวมมันบอกว่า ศูนย์เจ็ด เป็นไปได้ที่จะมาได้ครับ อ่า เราก็เลยไม่ทิ้งครับ เราต้องเอามาไว้ครับ มันเลยเยอะหน่อยครับ สีฟ้ากับสีแดงนะครับ ถ้าท่านใดที่ชอบในหลักการผมนะครับ สีแดงสีฟ้าพอครับ แต่สำหรับท่านใดที่ อ่า ยังเชื่อมั่นในตัวผม อ่า แต่เลขมันมีผิดมีพลาดได้ครับ ให้ท่านเล่นทั้งหมดเลยครับ อ่า ทั้งหมดเลย สีแดง สีฟ้า สีดำนะครับ อ่า ท่านได้ตังค์ใช้แน่นอนครับ งวดนี้ผมมั่นใจครับ อ่า ว่าผมจะพาท่านไปเอา อ่า เงินจากเทวดามาให้ได้ครับ เงินก้อนนี้ครับ บุญกุศลที่ท่านสร้างมานะครับ อ่า อาจจะมาให้ท่านในงวดนี้นะครับ ผมมั่นใจครับว่าสองตัวผมน่าจะไม่หลุดครับ อ่า ก็มันเยอะใช่ไหม อ่า จริงๆแล้วมันก็เยอะครับ แต่ท่านคิดดีๆครับ ผมคือล่างคือล่างครับ บนคือบนครับ แล้วผมปักให้แล้วครับ ประมาณนี้ครับ บางท่านให้เยอะกว่านี้นะครับ บางท่านต้องกลับด้วยนะครับ อ่า ผมให้แค่นี้ แต่ถ้าท่านมีเลขวิ่งแม่นๆนะครับ เอามาดึงนะครับ สมมติ สมมุตินะครับ ท่านชอบเลขอะไรครับ เลขศูนย์ อ่า ท่านก็ดูอันไหนที่มีศูนย์ครับ อ่า อันไหนที่ท่านชอบหนึ่ง อันไหนที่มีหนึ่งก็ดึงไปครับ อันไหนที่มีสอง ท่านชอบสอง ก็ดึงสองใบแบบนี้ครับ อ่า ผมคิดว่าสูตรและหลักการนี้ครับงวดนี้ครับ น่าจะเข้านะครับ วันที่หนึ่งกันยายนสองพันห้าร้อยหกสิบสามครับ ลองมาพิสูจน์นะครับว่าสูตรและหลักการที่ผมคิด ใช้เวลาคิดทั้งหมดทั้งมวลมาเนี่ยครับ เสียเวลาไปเยอะครับว่าจะเข้าหรือไม่ครับ ถ้าไม่เข้านะครับ สองตัวล่างก็จะต้องยุตินะครับ ต่อไปนี้ครับ คลิปงวดหน้านะครับ อาจจะ ทำคลิปสรุปอย่างเดียวนะครับ อาจจะไม่มีสายปักมาสอนให้ท่าน นะครับ ว่าต้องทำ หลักสิบอย่างนี้ หลักหน่วยอย่างนี้ และแต้มรวมอย่างนี้นะครับ เพราะว่า ผมสังเกตดูแล้วครับว่า คนติดตามและ คนดูครับน้อยครับ ไม่ค่อยมีใครสนใจมากครับ แล้วก็ทำก็เหนื่อยฟรีครับ ก็ สรุปให้ท่านแบบนี้เลยดีกว่าครับ ทำเสร็จปุ๊บรวบรัดมาเลยครับ ไม่ต้องบอกสูตร ไม่ต้องสอนสูตรครับ แล้วก็วางเลขให้ท่านเลยครับ ที่มาที่ไปไม่ต้อง อ่า บอกครับ มาแค่นี้เลยครับ แต่ศาสตร์ในการคิดนะครับ ท่านใดที่เชื่อมั่นในตัวผมครับ ผมมีหลักการแน่นหนาครับ มีศาสตร์ในการคิดที่มั่นคงครับ แต่สำหรับท่านใดที่มาใหม่นะครับ ให้ท่านจำว่า หนึ่งหกแปด พารวย วางเลขอะไร เข้าหรือไม่ จดสถิติไว้เลยครับ จดสถิติไว้ เข้ามากกว่าถูก เข้ามากกว่าผิดนะครับ เรามาพิสูจน์นะครับว่าหลักการผม นะครับ จริงอย่างที่ผมพูดหรือเปล่าครับ ว่า สูตรและหลักการครับ จริงๆแล้วสองตัวเนี่ยผมเข้าบ่อยมากที่สุดนะครับ ไม่บนก็ล่าง ถ้า เอาบนมาแทงล่างด้วย เข้าหลายงวดติดๆๆเลยนะครับ เพิ่งจะมาหลุดแค่งวดที่แล้วนะครับ เข้ามาตลอดครับ แต่บางท่าน แบบทิ้งห่างหายไปครับ ไม่เข้ามาดูผมเลยครับ นี่ครับ ตอนนี้ผู้ติดตามก็ลดลงครับ แล้วก็ ผู้ชมก็ดูน้อยมากครับ พันกว่าคน จากหมื่นกว่าคนครับ เมื่อก่อนนั้น คลิปผมลงนะครับ แค่ปักหลักร้อยนะครับ ห้าหมื่นกว่าคนนะครับ การดูนะครับ ตอนนี้เหลือหลักพันครับ หลักร้อยครับ ตอนนี้ผมเองก็เริ่มท้อแล้วครับ อาจจะวาง เฉพาะสรุปนะครับ แต่ถ้าท่านใดยังเรียกร้องอยู่นะครับ ก็จะพยายามทำอย่างเต็มที่ครับ แต่ก็ถามว่าเหนื่อยไหม ต้องลงคลิปบ่อยๆ ต้องทำสูตรหวยด้วย แล้วก็ต้องตัดต่อด้วยอะไรประมาณนี้ ต้องมาเป็นโฆษกมาเป็น <laughs> มาอธิบายให้ฟังอีกเงี้ย มันก็เยอะครับ หลายคลิปครับ มันก็เหนื่อยครับ แต่ เหนื่อยนั้นจะหายเหนื่อยหรือไม่ครับ ต้องรอวันที่หนึ่งกันยายนครับ ว่าเราจะ ไม่ผิดพลาดน้อยที่สุดครับเราจะไม่ผิดพลาด ให้น้อยที่สุดผมจะพยายามทำอย่างเต็มที่นะครับ ให้ท่านเชื่อมั่นในตัวผมนะครับ สำหรับทางไลน์นะครับท่านใดที่ขอมาครับผมเองยังแทบไม่มีเวลาไปเปิดเลยครับ ตอนนี้ผมเองก็ ทำสามตัวโต๊ดอ่าจะเสร็จแล้วครับเดี๋ยวก็ คลิปต่อไปเป็นสามตัวโต๊ดนะครับอ่า แล้วก็อีกคลิปหนึ่งก็เป็นเลขวิ่งครับ สรุปทุกสูตรอาจจะไม่มีนะครับให้ท่านเลือกดูสูตร คลิปไหนก็เลือกคลิปนั้นนะครับท่านชอบสองตัวล่างท่านก็ดูคลิปสองตัวล่างครับท่านชอบคลิปสามตัวบนท่านก็ไปดูสามตัวบนนะครับ แต่คลิปสรุปทั้งหมดผมจะไม่ทำนะครับ ให้ท่านเลือกดูเอาครับ บางท่านบอกว่าเยอะไปครับถ้าดูคลิปสรุปโอ้เลขอะไรเยอะแยะแท้ <laughs> เยอะจังให้ท่านเลือกเลยครับนี่ครับท่านชอบสองตัวท่านก็ดูสองตัวครับ ท่านชอบสามตัวท่านก็ดูสามตัวครับ ท่านชอบเลขวิ่งท่านก็ดูเลขวิ่งครับ หรือว่าท่านชอบเลขโต๊ดท่านก็ดูโต๊ดครับ ผมทำครบวงจรนะครับมีทั้ง สามตัวตรงสามตัวโต๊ดและสองตัวบนและสองตัวล่างและเลขวิ่งบนและเลขวิ่งล่าง และก็เลขวิ่งทั้งบนทั้งล่างครับ ครับ คู่โต๊ดจริงๆแล้วผมก็ทำครับแต่ท่านดูสองตัวบนนะครับไปเล่นคู่โต๊ดได้ครับ มีเลขอะไรฟันก็เล่นไปคู่โต๊ดได้ครับ แต่สำหรับโต๊ดห้าตัวหรือหวยปวงครับโหเหนื่อยมากครับหยุดมันหลุดครับเลยไม่ทำดีกว่าครับ ขนาด ต้องห้าตัวรูดนะครับ อ่านี่ครับมาดูครับว่า สองตัวล่างงวดวันที่หนึ่งกันยายน จะเข้าตรงๆหรือไม่ครับ มาพิสูจน์นะครับ ถ้าท่านเชื่อมั่นในตัวผมนะครับ ครับแล้วก็อย่าลืมนะครับสำหรับท่านใดที่ ยังไม่ได้กดติดตามผมนะครับ กดไลค์กดแชร์ผมนะครับ ท่าน สามารถ เพิ่ม ไอ ดี ไลน์ ผมได้นะครับ ศูนย์ เก้า สี่ สาม เก้า ศูนย์ หนึ่ง ห้า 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 นะครับ และสำหรับท่านใดที่อยากจะสนับสนุนหรือว่าช่วยเหลือและแบ่งปันให้กับผมนะครับให้ผมมีกำลังใจมากขึ้นนะครับ ให้ผม มีค่า คิดค่าคำนวณหรือว่าค่ากาแฟ ในการทำงานนะครับ สี่ ศูนย์ แปด แปด ศูนย์ เจ็ด ห้า หก หนึ่ง เจ็ด นะครับ แต่อย่าลืมนะครับผมไม่ได้เรียกร้องใดๆทั้งสิ้นนะครับ ถ้าท่านถูกไม่ต้องนึกถึงผมก็ได้ครับสโลแกนของผมนะครับ ถ้าท่านถูกไม่ต้องนึกถึงผมก็ได้แต่ถ้าท่าน อยากจะช่วยค่าน้ำค่าไฟผมก็ไม่ขัดศรัทธาของท่านครับ เพื่อเป็นกำลังใจให้กับผมด้วยนะครับ ผมเองก็ต้องกินต้องใช้นะครับ ที่ผมบอกว่า ท่านถูกไม่ต้องนึกผมก็ได้ มันก็จริงครับแต่ <laughs> คนเราต้องกินต้องใช้ครับ ครับ ทำงานครับก็ต้องหวังครับ สิ่งผลตอบแทนทุกคนครับ ถ้าเราไม่หวังครับ เราจะทำเพื่อสังคมนะครับ อ่า แต่ทีเนี้ยเราทำยังไงให้ ผู้ อ่า ที่ไม่มีกำลังครับ ที่จะ อ่า มีอยากได้ตัวเลขดีๆ แล้วไปแทงเหมือนกับกลุ่ม วี ไอ พี ท่านอื่นครับ เราก็ต้องทำแบบนี้ครับ ท่านมีกำลังน้อยก็ไม่ต้องให้ครับ แต่ท่านใดที่ถูกเยอะๆ แบ่งปันให้สักนิดหนึ่งเพื่อเป็นกำลังใจหรือว่าท่านใดที่มีอยู่แล้วครับ แบ่งปันครับ ให้นะครับ ผมก็จะได้มีกำลังใจทำคลิปดีๆ ฟังตัวเลขดีๆ ให้กับท่านอื่นครับ อ่า นี่ครับ จะได้เกื้อหนุนกันครับ อ่า คนที่มีแล้วครับ ก็แบ่งปันให้กับผู้อื่น อ่า คือผมเป็นสื่อกลางครับ เช่นท่านให้ผมมาครับ ผมก็จะได้มีกำลังใจทำเลขดีๆครับ และ ผู้น้อยที่เขาไม่มีโทรศัพท์ครับ ไปเล่นตัวเป็น สามสิบ ตัว สี่สิบ ตัวครับ เขาก็มีทุนน้อยครับ แต่เขา ก็ ก็อยากได้เยอะครับ ก็เล่นสีแดงสีฟ้าเงี้ยครับ อ่า ถ้าถูกขึ้นมาหรือว่าหลักการผมเข้านะครับ อ่า บุญกุศลจะได้ส่งผล ให้กับท่านด้วยนะครับ ท่านใดที่แบ่งปันให้ผมครับ อ่า ท่านอื่นเขามีโชคมีลาภนะครับ ก็ดีใจครับ ก็ขออนุโมทนาบุญทุกท่านนะครับ และก็อย่าลืมนะครับ อ่า ท่านต้องไปทำบุญให้กับตัวเลขครับ ผมเองก็ไปถวายสังฆทานบ้างนะครับ แล้วก็ไปทำบุญบ้าง แต่ผมเองไม่ค่อยสะดวกครับ แต่ก็พยายามจะไปนะครับ ตอนนี้แบตเตอรี่ก็เสื่อมครับ ไม่สามารถที่จะไปทำบุญที่วัดได้ อ่า ผมเองก็ เซ็งครับ ซื้อแบตเตอรี่มาไม่กี่เดือนเองครับ เสื่อมครับ อ่า สำหรับท่านใดนะครับ อ่า ที่เข้ามาดูผมนะครับ ผมเองก็พิการนะครับ ตอนนี้ก็ อ่า สร้างเนื้อสร้างตัวด้วยการวางเลขครับ สำหรับท่านใดที่ อ่า ยังไม่ ยังไม่รู้ว่าผม อ่า เป็น คนแบบไหน หรือว่า เป็น อะไรถึงได้มา วางเลขให้ท่านนะครับ ผมเองก็ ชอบคิดชอบคำนวณเหมือนท่านนี่นะครับ แต่หลักการผมครับก็มีเยอะครับ มันแน่นหนาครับ ผมเองก็อยากจะมาแบ่ง แบ่งปันให้ทุกท่านครับ ได้มีโชคมีลาภครับ แนวทางดีๆนะครับ อย่าลืมนะครับ จุดประสงค์ผมไม่อยากให้ท่านเสียเงินเสียทองใดๆทั้งสิ้นนะครับ แต่ เป็นแนวทางนะครับ อ่า และก็ไม่ได้ยุยงส่งเสริมให้ท่านเล่นนะครับ เป็นแค่แนวทางหรือว่าหลักการดีนะครับ สำหรับท่านใดยังเชื่อมั่นผมนะครับ อย่าลืมนะครับ ดูคลิปเยอะๆนะครับ อ่า ตอนนี้น้อยมากครับ น้อยมาก ผมเองก็ไม่ได้หวังอะไรมากครับ